อย่างก็
Volume ช่วงเย็น
ก็เหมือนเดิมฮะ ดูแนวโน้มก่อนนะครับอย่าดู volume
อ่าดูแนวโน้มก่อน
ดูแท่งเทียน
ได้ค่ะ
นะครับแท่งเทียนถ้าเป็น doji ก็บอกว่าแถวนี้แนวต้านนะครับ
อ๋อ
ซึ่งอาจจะตามมาด้วยสัญญาณ กลับตัวในที่สุดนะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆแถวเนี้ยนะ เจอแถวนี้แนวต้านเห็นไหมฮะสองร้อย day ก็เจอแนวต้านก็มีคนขาย นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ ปกติหุ้นถ้าจะไปต่อนะฮะก็ ต้อง speed ขึ้นต่อเลยนะ
อืม
แต่ตลาดหุ้นทั้งโลกเขาก็เราเราต้องตามดูนะวันนี้ว่าคืนนี้เป็นยังไงแล้ว ตลาดหุ้นทั้งโลกมันก็ rebound มาเยอะนะมันก็
ค่ะ
ของเรานี่ก็ถือว่าขึ้นมาเกือบเก้าสิบจุดนะฮะ
อืม
ถือว่าเยอะ เยอะที่สุดในโลกก็เปล่ารอบนี้อ่านะครับ
เยอะนะคะ
เยอะก็
<laughs>
พักบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
อีเฟกนะฮะ
นี่
พยายามดูให้เป็นระบบแล้วทำตามนะครับแล้วผิดเดี๋ยวเขาแก้ไขนะ แท่งเทียนยังไม่ได้เป็นแท่งเขียวนะก็เป็นยังไม่ได้เป็นแท่งแดงไม่ได้เป็นแท่งเขียวก็ยังไม่จบนะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปจินตนาการนะฮะว่า พรุ่งนี้เช้ามีนู่นนี่นั่นแล้วก็จะลงเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราลองมา ถ้าเราทำตามระบบก็แปดแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดนะฮะ ก็ลงมันคงไม่ลงวันเดียวสี่สิบจุดหรอก นะ
อืมค่ะ
ขอให้ได้กำไรนะ ส่วนคนเทรดก็ต้องน้อยๆนะ อยู่ในเขต overbought ก็พร้อมปรับฐานปรับฐานยังไงต้องเป็นยังไงต่อก็ก็ตามต่อไปนะ
อืม
ส่วนเป็นแท่งแดงก็จะลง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 มานะฮะตรงไหนไม่รู้ถ้ามีสัญญาณกลับตัวมันก็จะ กลับตัวขึ้นไปเองแนวรับก็จะเป็นแปดสี่สามเนี่ยก็ว่าตามระบบไปนะ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วจบรอบใหญ่เลยไหมก็
อืม
เพิ่งเห็นนะ overbought ครั้งแรกเนี่ยก็ ก็ดูดีนะ overbought ครั้งแรกแสดงว่ามีแรงพอที่จะขึ้นมานะ
ค่ะ
ทีเฟกก็ประมาณนี้นะครับ
อืม
คืออย่ามาคิดว่าจะลองแถวนี้แล้วจะรวยนะฮะ นะครับ
อืม
มีสิทธิ์ซวยวันนี้ใครลองแถวนี้นะครับแปดร้อยแปดร้อยสามหกสิบเหรียญพันสองก็ได้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราจากข้างล่างได้รวยนะฮะจากการเทรดทุกวันอันนี้ก็เป็นสไตล์ของแต่ละคนนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ไปนะครับอันนี้ก็ divergence ละเนี่ยนะ ใครเทรดสั้นๆนะครับ time frame ร้อยยี่สิบก็มีสัญญาณขายแล้ว ใครจะไปก่อนไหมก็ว่าไปนะฮะ แต่ time frame ตัวคุมเนี่ยก็ยังดีอยู่นะ แนวรับก็แปดห้าสามนะครับ
อืม
แปดห้าสาม
อืม
แปดสี่สามเทรนก็แปดสี่สามนะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครบังคับมันได้แค่ตามดูมันเราบังคับมันไม่ได้แล้ว ที่ที่ผ่านมาเราเล่นแล้วเสียหายเพราะว่าเราไปบังคับมาว่ามันจะเป็นแบบนู้นแบบนี้เราคุ้นเคยกับนักวิเคราะห์ จะไปเท่านู้นจะลงไปตรงนู้นจะขึ้นไปตรงนี้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คือเราวิเคราะห์นะฮะแต่เราต้องรู้ว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรคือเราอย่าลองเยอะ
อืม อย่าลองเยอะ
เพราะยังไงโซนแถวเนี้ยอ่ะพี่บอกนี่โซนแถวเนี้ย ไม่ว่ามันจะขึ้นต่อไปแปดหกห้า แปดเจ็ดสองแต่มันจะลงกว่าต่ำกว่าแถวเนี้ยในที่สุด
อืม
อ่าจะลงต่ำแถวนี้ในที่สุดนะ เพราะมันเขต
ค่ะ
overbought อ่ะมันก็ลงต่ำกว่านะ ส่วน
อืม
เรื่องของ ที่เขาทำหุ้นขึ้นมานะฮะขึ้นทั้งโลกนะไม่ใช่ขึ้นเฉพาะเรานะ
อืม
แต่ของเราขึ้นได้เยอะอาจจะมีเรื่องของที่จะมีกองทุนวายุภักษ์ เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็เรามี story หุ้นสามตัวที่พูดมาเมื่อตอนกลางวัน
ค่ะพี่
ซึ่งซึ่งมัน
สตอรี่
มันมันขึ้นจริงอ่ะมันขึ้นจริงอ่ะ ส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่ว่าค่ายไหนเล่นเจมาร์ทเล่นไหมนะฮะ
ค่ะ
ค่ายเซ็นทรัลจะเล่นไหมค่ายซีพีจะเล่นไหมนะแบบเนี้ย ก็ว่าไป ว่าเป็นค่ายๆไปนะ
อืม
แต่ฝรั่งจริงๆมาไหมไม่มายังไงก็ไม่มานะครับ
อืม
ยังไม่มานะครับยังไม่มีบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวหุ้นโกดแล้วก็จะกลับมาเล่นหุ้นไทยยังไม่มีนะครับยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นไม่มีครับ
ยังไม่มานะคะ อืม อืม
ดูจริงก็พิจารณาแต่หุ้นก็ขึ้นได้โดยไม่ต้องจำเป็นต้องฝรั่งซื้อนะแค่ฝรั่งขายไม่ได้นี่ก็ขึ้นได้แล้วนะ ใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ส่วนคนไทยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะฮะนุ้ยก็ติดหุ้นกันอยู่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านนะฮะ
เยอะมากค่ะ
ก็รอขายไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเฉลี่ยต้องหลุดอะไรไม่จำเป็นนะฮะ
รอ ค่ะ
ขายแล้วก็ เก็บเงินก้อนหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม
กระจายความเสี่ยงไปอย่าอยู่ที่เมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เมืองไทยเจ็ดสิบก็ได้ห้าสิบก็ได้สามสิบก็ได้แล้วแต่นะ
ค่ะ อืม
ก็ไปวิเคราะห์ดูว่า ในอดีตที่ผ่านมาเราเราเล่นหุ้นขาดทุนเพราะอะไร พี่บอกเลยว่าเราซื้อหุ้นไม่ดีเพราะมันไม่มีหุ้น super stock หุ้นดีๆให้เราซื้อ
มีหุ้นดีค่ะ
มันไม่ใช่ความผิดมันไม่ใช่ความผิดของเรา
อืม
นะครับมันไม่ใช่ความผิดของเรานะฮะแต่เราต้องอยู่กับมันนะฮะ แต่เราก็มีโอกาสที่จะไปลงทุนที่อื่นด้วยนะครับ
นะต่างประเทศใช่
อ่า จังหวะเวลาสำคัญที่สุดไปไปเมืองนอกก็ตอนนี้อาจจะได้แค่โอนเงินไปก่อนเงินบาทแข็งลงมาใช่ไหมใช้เงินน้อยไปแลกได้ดอลลาร์เยอะ
ค่ะ อืม
แต่ยังไม่ต้องซื้อที่เมืองนอกก็ยังไม่ใช่จังหวะซื้อเหมือนกันก็ทำเป็นจังหวะไป
อืม
นะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าจะซื้อหุ้นแล้วถือยาวๆก็จังหวะดีๆในใน NASDAQ ก็ซื้อแล้วถือยาวมันพิสูจน์แล้วอะนะฮะยาวมาบางทียี่สิบปีบางตัวสามสิบปีมันก็ยังขึ้นอยู่ นะครับ อย่างบริษัทยาที่พี่พูดบ่อยๆก็ก็ขึ้นอยู่นะ
อืม
มันขึ้นมาบางหุ้นบางตัวมันขึ้นมามากกว่าอายุเราอีกนะ
โอ้ ขึ้นมานาน
ของประเทศเรามีมีอะไรบ้างล่ะ อันนี้ขึ้นทำออนทำไม ใช่ไหมเพราะเพราะระบบของเขามันเป็นเป็นองค์กรนะ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่บริษัทที่เป็นบริษัทเจ้าสัวบริษัทครอบครัวแบบบ้านเรา
อ๋อ อืม
อ่าบริษัทครอบครัวเนี่ยเขาก็จะเอาลูกเต้ามาต่อยอด
อืม
แต่บริษัทที่ก็เป็นองค์กรเอาคนเก่ง มาเป็น ซี อี โอ
อ๋อยั่งยืนกว่า
เพราะนั้นมันมันก็เป็นระบบเออมันก็เป็นระบบที่ที่วัดกันด้วยความสามารถ
ค่ะ
นะครับมันคนละเรื่องเราของเราก็ต้องพัฒนาไปเป็นบริษัทที่เป็น แต่พอหลายบริษัทนะเขาจ้างมืออาชีพนะฮะ
อืม
มืออาชีพก็ทำเจ๊งหมดอะนะครับ เพราะมันไม่มีมืออาชีพ
<laughs> ไม่ไม่ใช่มืออาชีพจริง
เขาเขาก็เลยเขาก็เลยจะให้คนอื่นทำเนี่ยไม่ได้นะเขาควบคุมไว้อะไรเงี้ยนะฮะ คือมันแสดงว่าระบบเราไม่ได้ไว้ใจในเรื่องของมืออาชีพ
ค่ะพี่
เรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของ good governance เนี่ย มันไม่มีไงมันเลยเป็นไม่ได้ ใช่ไหม เหมือนกับการทุจริตมันอยู่ในสายเลือดนะกูมีโอกาสทุจริตตรงไหนกูก็ทุจริตอ่ะ เป็นงั้นจริง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะ
ค่ะ
นะครับ ทองคำนะฮะก็ยังขึ้นอยู่นะฮะแต่ก็เริ่มมีสัญญาณอ่อนใครจะลองก็รอให้
เนี่ย
เอ็ม เอ ซี ดี ตัด zero line ลงมาก็ได้นะ ของหนึ่งร้อยยี่สิบตัดมาก็ลองนะฮะก็
ค่ะ
ห้ามหลุด ห้ามหลุด stop loss ของ time frame day นะฮะ สองสี่แปดสี่จุดสองแปดนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรไปไหนเลยนะครับ
อืม
บิตคอยน์ก็เหมือนกันนะฮะถ้าตามระบบก็คือถ้าใครไม่อยากเสี่ยงต่อนะ คือหลุดก็ไม่หลุดนะฮะนะครับ ก็ต้องดูสิ้นวันหลุดไหม หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะถ้าไม่หลุดก็ก็จะขึ้นไป
ค่ะ
ครับที่พี่บอกว่าไอ้ time frame เนี่ยมันจะกดอยู่ใช่ไหมฮะมันกดอยู่แต่ถ้าเราดูแท่งเทียนเป็น doji นะ doji ที่อยู่ใน ตรงกลางตัวนี้เป็นไม่ใช่ doji ลงอะนะ ครับ doji ถ้ามันอยู่ข้างบนอ่ะมันจะลงนะถ้ามันอยู่ข้างล่างมันก็จะขึ้นแต่นี่มันอยู่ตรงกลางมันไม่ได้สื่อสารอะไร
อยู่ตรงกลาง
เออว่าต้องทำอะไรนะ อยู่ตรงกลางเนี่ยไอ้ตัวนี้มันตรงกลางกลางของเทรนด์เทรนด์ก็คือเส้นขาวๆเนี่ย
อืม ค่ะ
มันอยู่ตรงกลางของเทรนด์นะครับ มันก็ไม่ได้สื่อสารอะไรนะ
อืม
ใครเทรดรอบใหญ่ก็แต่ถ้ามันหลุด คืนนี้มันต่ำกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ก็อาจจะขายไปก่อนแล้วก็ก็นี่จะงงแหละทำไมต่อ
<laughs> นั่นแหละค่ะ เอาไงต่อดีคะ
เอาไงต่อดีมันก็จะมันจะงงอ่ะมันจะงง ก็ก็ถ้าถ้าขายก็ไม่ได้ผิดก็รอนะ
อืม
เพราะว่ามันขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะฮะ เจ็ดหมื่นหกหมื่นเก้ามันก็ลงไปข้างล่างอยู่ดี
ค่ะ
เออจะขายตรงไหนก็อาจจะขายไปหมื่นเหรียญอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนตรงนี้ ครับโซนแถวนี้ใช่ไหมครับเริ่มเริ่มลงนะแต่แต่ไม่หลุดนะไม่หลุดนะแต่ครั้งนี้หลุดนะหลุดสิบ day นะครับ
อืม
ขายตรงนี้ไปนะฮะ ก็หกหมื่นเนี่ยแถวนี้นะฮะหกหมื่นหกหมื่นห้าหกหมื่นสามก็ขึ้นไปเจ็ดหมื่น
ค่ะ
หกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นหนึ่งก็ลงไปอยู่ดี pattern บอกแบบนั้น pattern เรียกรูปแบบผมมันบอกบอก
อืม
คือมันค่อนข้างยากนะฮะที่จะวิเคราะห์ไอ้
ค่ะ
pattern เล็กๆอย่างนี้ คราวนี้ก็ก็ทำไปนะเพราะถ้ามันจะลงอ่ะมันก็ลงไปแล้วนะฮะ
อืม อืม
คือถ้ามันจะพังอ่ะลงไปแล้วนะครับมันไม่รอให้เราตัดสินใจหรอกนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นพวก future ทั้งหมดค่าเงินบาทก็ลงมากรอบล่างแล้วนะฮะ
ค่าเงิน
ล่างกว่านี้อีกไหมก็ ตรงนี้ก็ไม่ใช่สัญญาณ reversal นะครับ เพราะมันสี่แท่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็มันอาจจะเกิด วิ่งขึ้นไปนะฮะชน สามสิบสี่จุดสอง แล้วก็ย่อลงมา ย่อลงมาแล้วก็ไม่หลุด
อืม
สามสิบสามจุดแปดแปด นะ จุดแปดแปดนะ ก็เป็น double bottom ก็กลับขึ้นต่อไปได้
ค่ะ
เวลาเราดูนี่เราก็ดูว่า เออถ้าจะ short แล้วได้ตังค์ควรจะ short มาจากตรงนี้นี่ไม่ได้บอกนะครับว่าให้ลูกนี้นะไม่ใช่
อืม
ยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ แต่ถ้าเทคนิคแบบเนี้ยมันไม่ควรจะ short นะ
ค่ะพี่
ครับเพราะถ้ามันหลุดเนี่ยมันหลุดไปแล้วนะ มันไม่มายืนปั้นจิ้มปั้นเจอให้คุณมา short มาหรอกนะ
<laughs>
มันจะไปลงไปสามสามสามสิบมันเนี่ยมันลงไปแล้วนะ
ค่ะ
นะครับเหตุผลเลยไม่รู้นะแต่มันบอกว่า มันถ้ามันจะลงอ่ะ มันคงไม่ได้มา short ตรงนี้แล้วรวยนะครับอันนี้ก็
อืม
สื่อสารกับคนที่เลือก future เขาจะเข้าใจ แต่คนที่สายที่ฟังแล้วก็ฟังแต่ข่าวก็จะไม่เข้าใจ เพราะเขาจะมาเข้าใจทีหลัง
อื
<laughs> ว่ามันก็เป็นกับมันแบบนี้นะฮะ
ม ค่ะพี่
ส่วนหุ้นก็เป็นตามที่เห็นนะครับก็ยังถืออยู่บางตัวจะขายหรือยังอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูเป็นรายตัวไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืมก็ ตัวเซ็ตที่อยู่แถวๆเนี้ยนะฮะ
ต่างประเทศเป็นไงบ้างคะ
ต่างประเทศก็รอคืนนี้เลยนะครับ
อืม
คืนนี้เขาก็มุ่งประเด็นกันไปที่ นะฮะ เขาก็มุ่งกันไปแล้วประเด็นของ อ่า ตัวของ NVIDIA นะฮะซึ่งจะประกาศนะฮะ
อืม
กำไรนะฮะประกาศกำไรคืนนี้นะฮะ แต่ประกาศหลังตลาดปิดนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่า จุดหกสี่ห้า เซนต์นะถ้าเป็นก่อน split par ก็หกเหรียญนะหกเหรียญสี่ห้านะ นะครับไตรมาสที่แล้วนะครับก็เป็นไตรมาสหนึ่งนะ ก็ได้มา หกจุดหนึ่งสอง นะฮะ ไตรมาสนี้ก็คาดการณ์นะฮะ คาดการณ์ก็เป็นหก หกจุดสี่ห้า รวมกันนะ แล้วก็ไตรมาสต่อไปถ้าไม่โตไม่โตก็จะต่ำกว่าประมาณการทั้งปีประมาณการทั้งปีจะอยู่ที่ อ่ายี่สิบเจ็ดเหรียญนะเป็น สองจุดเจ็ด เหรียญนะครับ เว้นแต่ว่าไตรมาสนี้มันโตมากๆนะฮะเราก็เห็นไหมครับว่าเขาก็ไม่มี insight อะไรก็ตรงไปตรงมานะฮะ ถ้าประกาศออกมาแล้วไม่ได้ ไม่ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบห้าเซนเนี่ย โอกาสที่ทั้งปีอ่ะจะ hit target ก็จะไม่มีแต่เวลาเขาเล่นกันนะฮะ ถ้ามันมันเกินประมาณการเนี่ยนะฮะประกาศออกมาแล้วนะฮะ แล้วมันเกิน หกจุดสี่ห้า เนี่ยเขาก็จะเล่นขึ้น เล่นขึ้นไปถ้าต่ำกว่าก็ก็เล่นลง
อืม แน่นลง
เล่นลงลงก็มี ขีดจำกัดไม่รวมการตื่นตระหนกจากอันนี้อันนี้ตื่นตระหนกจาก ตัวของ ค่าเงินเยนนะฮะนะวันนี้ใครตกใจเรื่องเยน
ค่ะ
carry trade ก็ขายหมูอะนะครับ
<laughs>
ก็ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะฮะ ก็ธรรมดาแต่ตอนหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญที่พี่ให้ขายก็ไม่มีใครเชื่อว่ามันจะลงมาพี่ให้ไว้ที่เก้าสิบหกนะฮะ
อืม
มันก็แย่ลงไปนะฮะ
ค่ะ
ประมาณเก้าสิบหกมันลงไปไม่ถึงหรอกลงลงไปให้ไปแปดสิบหกแล้วมันลงไป มันลงไปตรงนี้นะครับโลตรงนี้นะฮะก็ประมาณ แปดสิบเจ็ดเหรียญอะไรประมาณนี้นะฮะ โลวันนั้นน่ะโลทุกตัวเลยนะฮะ
อืม
นะครับโลก็อยู่ที่เก้าสิบเหรียญก็ขาดไปสี่เหรียญนะฮะ ถ้ามีสัญญาณซื้อก็ซื้อกลับขึ้นมาโดยแท่งเราจำไว้ดีกว่านะถ้ามันลงมาแรงๆแล้วมีแท่งแบบเนี้ยสวนขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ซื้อทุกราคาให้จบแล้วถือเฉยๆอาจจะมาซื้อที่ร้อยสามเหรียญก็ได้ นะครับขึ้นมาก็มาเจอแนวต้านนะแต่ก็ไม่หลุดเส้นสิบวันแสดงว่าแข็งนะ ช่วงนี้ก็จะมีข่าวว่าเจ้าของขายเจ้าของขายขายแล้วทำไมขึ้นมันก็ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ ไม่เกี่ยวกันนะ
มันไม่เหมือนตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะเจ้าของขายเนี่ยมีเรื่องแน่นอนนะ
อืม
คราวนี้เจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวกับการปั่นทำราคาหุ้นเป็นเรื่องของกองทุน
ใช่ค่ะ อืม
เขาทำนะเพราะตลาดบ้านเรา รายย่อยน้อยนะฮะส่วนใหญ่ รายย่อยก็เป็นคนไทยอยู่น้องที่ไปเล่นนะแต่บ้านเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
กองทุนเป็นฟันที่ลงทุนในพวกนี้นะซึ่งข้อมูลเขาต้องเพียอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ระวังในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับระวังไปว่าไม่ได้กลัวนะการขึ้นมาอันนี้ถ้าเรานับอันนี้เป็น
อืม ค่ะ
A อันนี้ก็เป็น B ก็ต้องทำ C B จบหรือยังอะไรนะนะฮะ ก็ติดตามไปนะใครถือมาตั้งแต่ห้าสิบบาทห้าสิบเหรียญก็ ไม่ต้องขายอะไรก็ถือต่อไปนะฮะถ้าไปเป็นหุ้นที่ดีนะ นะครับอันนี้ก็กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ส่วนกลุ่มยาก็
ยา
มันก็ไม่เกี่ยวกับเขานะฮะ กลุ่มยาตัวเด่นสุดก็จะเป็น แอล แอล วาย นะฮะ
ค่ะ
Eli Lilly นะฮะ
อืม
อ่าก็อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะครับ พอเปิดก็ยังเปิดเก้าห้าหกอยู่เขาไม่เกี่ยวกับ
ค่ะ
NVIDIA นะฮะ ขึ้นไปแล้วอันนี้ก็แท่งเทียนเป็นแท่งเขียวนะครับก็ ถ้าเบรกไปต่อก็ไปต่อได้มีอยู่ก็ถือไว้นะฮะหลุดสิบวันเนี่ยสิบ day ก็ขายไป ถ้าเทรดนะฮะ นะครับ เวลาลงนี่ก็คือลงเพราะ NASDAQ ลง ครับตัวนี้ก็เก็งกำไรขึ้นมานะฮะด้วย เรื่องของ การที่ การวิจัยยานะฮะอัลไซเมอร์ผ่านเฟสสามเข้าสู่เฟสสี่เฟสสี่ก็แล้วก็ขายได้แล้วนะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีคนขายมานะฮะกำไรก็ ยาเก่ายังไม่รวมยาใหม่ก็โต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการประมาณการนะ
อืม
ครับ ก็เห็นไหมว่ามันแยกแยะมันไม่เกี่ยวกัน Novo Nordisk นะฮะ ก็ไม่ได้ทำไฮกับเขาเพราะว่าไปแพ้แพ้ Eli Lilly เรื่องยาลด ลดความอ้วนนะฮะ ยาเบาหวานนะฮะก็โดนตุ๊บลงมาแต่ก็ไม่ได้ทำให้เสียหายอะไร
ค่ะ อืม
นะครับเอาสักตัวหนึ่งยาส่วนใหญ่จะชนกันนะฮะสองอันนี้ก็อาจจะเอา Eli Lilly ก็ได้ นะครับ ถามมาต่างประเทศก็ตอบไปหุ้นต่างประเทศนะครับ
อืมค่ะ
อืมก็ตัวอื่นบริษัทยาก็จะมีอีกหลายตัวนะครับก็ไปดูนะ
<chuckles>
ก็อยากรู้ข้อมูลก็ถาม Google เราก็จะบอกเองนะฮะ
อืม
ว่า Eli Lilly มียาอะไรบ้างที่ขายอยู่อะไรเงี้ยนะฮะแต่คนถามร้านไหนคงมีทุกร้านเลยนะฮะ
อย่างบ้า ง
แต่มันเป็นยาเฉพาะทางเลยฮะก็คง
<chuckles> ค่ะ
จ่ายในโรงพยาบาลมากกว่าอะไรเงี้ยนะคือ
โอ้ ค่ะ
คือพี่แนะนำมาต้องสองสองสามเดือนแล้วว่า ให้ระวังกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เพราะมันมี cycle นะ
ค่ะ
และให้ไปไปเก็บตังค์ไว้ที่บริษัทยาก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นะครับส่วนเซมิคอนดักเตอร์ก็มันเป็น cycle อะนะฮะ ก็ต้องรอให้เขาผลิตชิปรุ่นเนี้ยที่ออกแบบรุ่นเนี้ยแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าครบก่อนนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะ
อืม
หลังจากนั้นมันก็จะมีชิปรุ่นใหม่ก็จะเริ่มเริ่มออกแบบใหม่ก็
อืม
พอเริ่มออกแบบใหม่มันก็ต้องเป็นชิปที่ความเร็วสูงกว่าเดิมนะมันก็จะเข้า cycle ใหม่ละก็จะมาละ
อืม ค่ะ
NVIDIA มานะครับ NVIDIA มาเสร็จ อ่าแต่คนที่ทำเครื่องเครื่องเนี่ยฮะ เครื่องผลิต ชิปเนี่ยนะฮะ อาร์ เอส เอ็ม แอล เนี่ยนะครับ ก็มีขีดจำกัดนะครับในการผลิตได้กี่เครื่องกี่เครื่องกี่เครื่องอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ จะได้ประโยชน์ตามมานะครับไต้หวันซิมิคอนดักเตอร์ก็รอ
อืม
ก็น่าสนใจนะครับโรงงาน
ค่ะ
ในอเมริกาที่ลงทุน สี่หมื่น สี่หมื่นล้านดอลลาร์นะฮะ
อืม ค่ะพี่นิพนธ์
คนไทยมีเงินที่ไหนไปลงทุนนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยนะ ของเราจะเอาไปทำระบบน้ำเนี่ยของเขาทำ แล้วรัฐบาลอเมริกันก็หนุนเงินช่วยด้วยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
นะครับก็ธุรกิจนี้ก็ยังไปอีกไกลมันเป็นโลกมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยุคแล้วนะ ระหว่างทางขึ้นมาเยอะโอ้
อืม
เยอะเขาปรับฐานบ้างนะอย่างรอบนี้นะฮะถ้าเราดูตั้งแต่โควิดนะฮะ โนโวนอร์ดิกเนี่ยก็ขึ้นมาจากยี่สิบหกเหรียญตอนนี้ก็ร้อย ร้อยสามสิบห้าเหรียญ
ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ก็ห้าเด้งนะฮะใช่มันขึ้นเยอะมากเลยฮะ ขึ้นเยอะมากแล้วเราก็รอลงมันก็ไม่ลงนะฮะ ครับคนก็บอกว่าวันหนึ่งมันก็ลง
แล้ว Apple ล่ะคะมีผลไหมคะ ที่เขาจะเปิด iPhone อะไรอย่างเงี้ย
Apple ก็ ก็เปิดที่เก้า เก้ากันยานะฮะ
ค่ะ
Apple เนี่ยเขาอยู่ใน cycle ที่สามนะฮะเขาไม่เหมือนกับตัวอื่นนะ นะครับ
อืม
เนี่ยนะถ้าเราดูการขึ้นมาจากรอบนี้นะก็เนี่ยหนึ่งสองสามอยู่ในสามอยู่นะฮะ สามก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็ไม่ใช่บริษัทอะไรที่ เติบโตมากมายมหาศาลอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่จังหวะเนี้ยที่เราเข้า Apple กันนะสองร้อยเนี่ยก็ยังกำไรอยู่นะ
กำไร
แต่เราจะไปคิดว่าเราเข้า
ค่ะ
Apple แล้วจะกำไรเหมือน Nvidia นั้นไม่ใช่นะ มันเป็นหุ้นที่ไม่ได้ขึ้นมากแต่ก็เป็นหุ้นที่
อืม
ตอนนี้ก็ฉับใหญ่ ฉับใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในดาวโจนส์ด้วยนะก็ทำให้ดาวโจนส์ขึ้นนะไม่ใช่ว่าดาวโจนส์ขึ้นเพราะหุ้นแบงก์อย่างเดียวนะ
อืม
Apple นี่ก็ทำให้ดาวโจนส์ขึ้นนะเพราะอยู่ในดาวโจนส์ด้วย นะ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ก็ Apple ก็ยังถือต่อได้อยู่นะครับใครที่เรียนก็ต้องถามว่ามันเหมือนที่วิเคราะห์ไหมล่ะ เหมือนที่วิเคราะห์ไหมฮะให้ขายหุ้นอะไรแล้วก็ถ้า
อืม
Apple นะได้ นะครับถ้าจะเป็น
ค่ะ
เป็นตัวใหญ่นะครับนางฟ้าเนี่ยก็จะเป็น
อืม
Apple เนี่ยที่ รอบของเขาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาแล้วเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเลยนะนะครับก็จะเป็นรอบของเขามา
อืม
ก็ มันบอกแบบนั้นนะแล้วกำไรที่ประกาศออกมามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมันก็มีโกดนะนะ คือมันไม่ได้แย่นะฮะอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะแย่ประมาณเนี้ยนะฮะส่วนใครจะเก็งกำไรก็มีหุ้นเก็งกำไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ อ่าใครมีอยู่ตัวหนึ่งที่เคยแนะนำไปนะฮะฮิมนะฮะก็รอหุ้นตัวเล็กนะฮะ
อืม
นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้เป็นกำไร
A B C ก็ต้องรอให้หุ้นใหญ่ขึ้นก่อนแล้วนี่เดี๋ยวก็วิ่งตามไปเดี๋ยวก็วิ่งกวดทันอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
นะครับมันมีหลายอย่างให้คุณเล่นอ่ะ CrowdStrike เดี๋ยวว่าหาว่าไม่แนะนำนะ
อืม
ครับหลังจากที่ ตลาดหุ้นทั้งโลกนะฮะก็ช็อกไปวันหนึ่งนะฮะ เรื่องของ CrowdStrike นะฮะแต่เดือนนี้ก็เป็นแท่งเขียวแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับใครไม่ตกใจไปซื้อมานะฮะจากข้างล่างนะ ก็กำไรสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซื้อที่สองร้อยนะ
อืม
แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับก็ถือต่อไปถ้าเทียนแท่งนี้เป็นแท่งแท่งเขียวแล้วนะก็จะมีการ rebound เลยก็ว่าไปนะฮะ
อืม
คืออันนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งของ
ค่ะ
Cyber Security ไม่มีใครหนึ่งกว่าเขานะ
อืม
อันเนี้ยหนึ่งสุดแล้วแต่ถ้าไปดู tech จีนบ้างเลยนะก็ยังดูไม่จืดนะ
โอ้โห
นะครับหุ้นจีนที่บอกว่ามันดูไม่จืดนะ
ค่ะ
นะครับก็ใครเล่นหุ้นจีนก็ต้องเซียนจริงๆนะ อันนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาเซียนจริงๆนะครับแล้วก็เขามีประสบการณ์มาเยอะไปซื้อหุ้นขุดมาอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
หุ้นลงลงหุ้นโรงเรียนเลยนะขุดมาอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่เอาด้วยนะฮะเพราะพี่
ค่ะ
คือพี่ต้องดูภาพรวมให้มัน มันไปได้ก่อนนะฮะ
อืม
จีนนี่ต้องถือต้องถือว่าเศรษฐกิจตามหลังเรามานะ เราโตมาก่อนจีนนะจีนเนี่ยตามหลังเรามานะครับ แล้วจีนก็จบ cycle แบบเราไปหมดแล้วอสงของอสังหาที่เกิดจากจีนเราก็เกิดไปแล้วรุ่นพี่ครับปีสี่สิบครับเราเกิดไปก่อนแล้ว จีนตามหลังเรามาจีนเวียดนามแบบตามหลังเรามา
ค่ะ
แต่จีนเขาก็มี New S Curve นะฮะ
อืม
ก็แทบจะบอกได้ว่าต่อไปเนี่ย รถ อี วี จีนนะก็จะของโลก ไม่ใช่
โอ้
สินค้าจีนของโลกรถ อี วี จีนยังไงมันก็ของโลก
รถอี วี ค่ะ
ใช่ของโลกในที่สุด ในที่สุดนะฮะ
อืม
เทสลาคันละสองล้านกว่า บี วาย ดี ที่เหมือนเทสลามันคันละเจ็ดแปดแสนเนี่ย
อืมค่ะพี่
นะครับ มันไม่มีอะไรที่แบบว่าราคาต่างกันขนาดนั้นนะใช่ไหม นะครับแต่สุดท้ายรถ อี วี จีน บี วาย ดี ก็จะเป็นตัวที่ชนะ
อืม
เสี่ยวมี่ไม่รู้ว่าจะออกมาจะชนะหรือเปล่านะ ก็แข่งกันสุดท้ายก็เหลือไม่กี่ค่ายส่วนรถยุโรปเนี่ยเขาก็แยก
โอ้โหแข่งขันกันแบบเนาะ
sector ไปอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มันแบรนด์อ่ะค่าแบรนด์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes เนี่ยมันก็แข่งอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
นะครับ ส่วนของเราก็เมื่อเราไปเอาจีน ญี่ปุ่นก็ทิ้งเรา นะญี่ปุ่นกับจีนก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะ
อืม
ญี่ปุ่นก็ทยอยถอนออกจากเราเราก็จะมีปัญหาแต่เราก็ไม่มีทางเลือกใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไปผูกกับญี่ปุ่นก็ไม่ได้เราก็ต้องทำเท่าที่ทำได้นะ
ค่ะพี่
นะครับก็ไม่มีใครได้เลยทั้งหมดหรอกเพราะเราไม่ได้เคยมีอะไรที่เป็นของเราเอง เราเป็นผู้รับจ้างผลิตมาตั้งนานแล้วเราก็ยังเป็นอยู่
<laughs> ฟังดูแล้วแบบแปลกๆค่ะ
แต่มันก็ยากนะอย่างอย่างเรื่องรถเนี่ย คือเราเป็นประเทศเล็กอ่ะเราเรายากที่จะมีอะไรนะ
อ่าฮะ
สมมติว่าการการว่าประเทศไทยนะเป็นประเทศที่ เป็นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ คุณต้องเป็นอเมริกาจ๋าเลย
อืม
นะ ไม่ใช่อเมริกากึ่งจีนแบบนี้มันไม่มีทางหรอกเขาไม่มาผลิตที่คุณหรอก
อืม ค่ะ
ชัดเจนนะเขามาเขาก็ไม่มาอย่างในเวียดนาม อ่าอเมริกาเขาไปลงทุนในเวียดนามนะเขาก็ไม่ได้อย่างมากก็ packaging
อืม
นะครับไปผู้ตรวจสอบชิปเขาไม่เอาไปผลิตที่คุณหรอก
ค่ะ
ถูกปะ เออมันก็เป็นแบบท้ายๆอ่ะของเซมิคอนดักเตอร์นะฮะที่ที่อยู่อ่ะเขาก็เก็บไว้ที่เขาเองเลยนะฮะ
อืม
ครับ
โอ้โห ค่ะ
ของเราก็มีจุดแข็งซึ่งเราก็
แล้วเราจะโตด้วยอะไรอะเนี่ย
พูดกันมานาน แล้วก็โตสิ่งที่เราโตอยู่ก็พวก อาหารนะอาหารก็ไม่ใช่ว่าส่งข้าวไปขายอย่างเดียวอีกหรือว่าเอาข้าวสิบปีข้าวสิบปีเรายังขายได้แล้วเราเก่งนะ
อาหาร ค่ะ
ในถึงเราเก่งนะเก้าสิบปีประเทศอื่นเขาก็คงทิ้งหมดอะนะฮะ เขาเอาไปให้หมูหมากินเขายังกลัวมันเป็นไม่สบายเลยนะของเรานี่โอเคเลยเก้าสิบปีก็ขายได้อยู่
ขายได้ด้วย
ไอพี่พูดนี้พี่ไม่ได้ไม่ชอบรัฐบาลเพื่อไทยนะเพราะพี่ไม่เคยชอบรัฐบาลที่แบบนี้เลย
ค่ะ อ่า
ที่ไม่อยู่ตรงนี้คือพี่ไม่มีความหวังเลยต้องสองฝั่งตัวเนี้ย
ค่ะ
นะครับ อีกฝั่งเนี่ยพี่ก็ถามว่ามึงแค่พูดไหมว่ามึงไม่มึงไม่ยุ่งกับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมึงก็พูดไปก็จบแล้วกูก็จะไปเลือกมึงอ่ะ
อืม
เพราะอย่างน้อยมึงยังดีกว่าไอ้พวกที่มันเป็นอยู่พวกเนี้ยตอนเนี้ยดีกว่าไอ้พวกนี้
อืม ค่ะ
ใช่ไหมมึงก็ไม่ยอมพูด
ค่ะ
พอถามว่านโยบายหนึ่งหนึ่งสองมึงจะเป็นไงก็มึงก็ถอดออกจากพรรคหมดแล้วอ่ะมึงก็แค่พูดอ่ะ
อืม
กูก็จะไปเลือกมึง
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ถอยอืม
เรื่องเดียวอ่ะมึงก็ถอยแค่เรื่องเดียวนะคนเขาเลือกมึงบึ้มเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เราไม่กล้าไปเลือกเขาเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เดี๋ยวหาเราเป็นพวกล้มล้างสถาบันเนี่ยถูก
อ๋ อ
ผมทำให้กูสบายใจหน่อยไหมกูเลือกมึงเลยถูกป่ะ
เออ ค่ะ
สสระยองนี้ก็เป็นพรรคเขาอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ
พูดมาให้ชัดๆ
เลือกกัน
ชัดๆชัดๆเลยแล้วก็บอกเลยพรรค
ค่ะ
พรรคเนี่ยไม่เกี่ยวกับธนาธรปิยบุตรช่อ ไม่มีใครอยู่เป็นนายทุนอยู่เบื้องหลังประชาชนเลยบริจาคมาให้เนี่ย
อืม ค่ะ
ประชาชนล้วนๆนะครับ
พรรคประชาชน
เอาให้ชัดเอาให้ชัดเจนนะฮะ
อืม
เออมันยังพอมีความหวังนะ
ค่ะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอดูรัฐบาลว่าเขาจะให้ใครมาเป็นรัฐมนตรีแต่ดูก็แบบ
ได้ค่ะพี่
โอ๊ยไม่เอาป้อมหาเรื่องแล้วมึง คือเขาอยู่เขาดีๆมึงหาเรื่องให้ปฏิวัติแล้วมึงก็ไปโทษเขาอีก
ได้ค่ะพี่นิพนธ์ <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันยาวๆด้วยค่ะเดี๋ยวพี่นิพนธ์นะวันนี้ขอบคุณพี่นิพนธ์ด้วยนะคะ
โอเคได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วย